บทที่ 53 ข่าวร้าย พลิ้วในเมฆากล่าวแก่ทังกี้เงียวว่าพวกเราปล่อยปละละเว้นกันและกันตอนนี้เรายังไม่คิดกลับไปหัวหน้าใหญ่จะส่งคนออกติดตามจับกุมเราก็ดีลบชื่อเราออกจากขบวนการพิรุณโลหิตก็ดีล้วนแล้วแต่หัวหน้าใหญ่ท่านฝากคำพูดเราไปว่าเก่งหัวได้รับพระคุณการุณส่งเสริมจากหัวหน้าใหญ่พวกกันไม่สร้างความผิดหวังแก่หัวหน้าใหญ่เด็ดขาดทางกี้เหนียวเพ่งมองมันชั่วขณะจึงพงกศีรษะกล่าวว่าตกลงพวกเราไปนำคนชุดดำทั้งสองหันกายไปวิ่งเลียบริมดงจนลับตาพลิ้วในเมฆามองดูเงาหลังทางกี้เหนียวทั้งสามมุมปากปรากฏรอยยิ้มเย็นเยียบขึ้นแค่นเสียงดังเฮ้อกล่าวว่าอาศัยผู้แซ่ทางท่านก็คิดสู้กับเรายามนั้นพลันได้ยินเสียงฝีเท้าม้าเร่งร้อนดังมาพลิ้วในเมฆาลบวูบเข้าดงไม้เห็นม้าเร็วสามตัวห่อเป็นเส้นเดียวก่อกวนจนดินเหลืองคลาคลุ้งห่อตะบึงมาถึงคนบนหลังม้าตัวแรกเป็นชายฉกรรจ์ร่างสูงใหญ่กล้ามเนื้อแข็งแกร่งสมส่วนไว้เคราสั้นรกครึม สารรูปเหี้ยมหานองอาจยิ่ง คนบนหลังม้าตัวที่สองเป็นชายฉกรรจ์ร่างสันทัดศีรษะล้านเลี่ยนเป็นประกายคนบนหลังม้าตัวสุดท้ายเป็นชายฉกรรจ์ร่างสูงตระหง่านราวเจดีย์เหล็กครึ่งท่อนเอวหยาบขนาดหลายคนโอบช่วงแขนใหญ่กว่าผู้คนทั่วไปเสีย ชั่วพริบตาม้าเร็วทั้งสามตัวพุ่งผ่านที่ซ่อนของพลิ้วในเมฆาไปหวบขับเข้าสู่เมืองทังแก่ติงพลิ้วในเมฆาขบคิดเล็กน้อยจึงติดตามเข้าเมืองทังแก่ติงพอเลี้ยวเข้ามุมถนนแห่งหนึ่งเห็นม้าทั้งสามตัวผูกอยู่ข้างทางชายฉกรรจ์ทั้งสามนั่งยึดแผงลอยจำหน่ายอาหารเช้าแห่งหนึ่งพลิ้วในเมฆาสาวเท้าก้าวปราถึงหน้าแผงยกมือขึ้นกล่าวว่าสหายทั้งสามไม่ต้องดื่มกินแล้วโปรดตามข้าพเจ้าไปเถอะ ชายฉกรรจ์เขารกครึ้มเพ่งตาถามว่าขออภัยที่เราตาต่ำท่านที่นับถือคือพลิ้วในเมฆากล่าวว่าเมื่อคืนเมืองทางแก่ติงเกิดเรื่องใหญ่ผู้ต้องหาทางการจำนวนหนึ่งทำร้ายคนในขบวนการพิรุณโลหิตไม่น้อยพวกเราได้รับคำสั่งเบื้องบนขอเพียงเป็นชาวยุทธจักรที่ต้องสงสัยให้จับกุมไว้ทั้งสิ้นชายฉกรรจ์เขารุกครึ้มหัวเราะแล้วถลึงตากล่าวว่าที่แท้เป็นเขี้ยวเล็บกรมเมืองประเสริฐแท้ พันยกมือกำเป็นหมัดต่อยใส่ทรงอกท้องน้อยพลิ้วในเมฆาอย่างหักโหมพลิ้วในเมฆาไม่ถลันหลบหลีกยกมือต้านปะทะตรงๆหมัดฝ่ามือพอปะทะเสียงโครมดังหนักๆชายกันเขารกครึ้มนั่งตระงานกับที่ พลิ้วในเมฆากับเสถอยไปสามก้าว พลิ้วในเมฆาแลบลิ้นออกมากล่าวว่าหมัดทรงพลังอันร้ายกาจยอดเยี่ยมสมดังกิตติศัพท์ร่ำลือจริงๆชายฉกรรจ์เขารกครึ้มพุดลุกขึ้นกล่าวว่าท่านรู้จักผู้แซ่ผัวยิ่งประเสริฐข้าพเจ้าความจริงไม่รู้จักหมัดทรงพลังพัวกังแต่มีสหายท่านหนึ่งเอ่ยถึงผู้ใดเอ่ยถึงหรือเทพพยดาปลีเล่งห่วงหมัดทรงพลังหน้าแปลเปลี่ยนไปกล่าวว่าเทพพยดาปลีเล่งห่วงหรือมันอยู่ที่ใดอยู่ในสถานที่หนึ่งรอข้าพเจ้าซื้อสุราอาหารกลับไปที่รวมทางกับมันยังมี12เหรียญทองเตียจิ้นเอกผู้ซาเล็กกิมให้เอ็ดและให้ทั้งโกเนียหมัดทรงพลังมีเสนาเคลือบแคลงสงสัยกล่าวว่าอย่างนั้นท่านคือผู้น้องเก่งหัวชายฉกรรจ์ศีรษะล้านพุดลุกขึ้นคว้าแขนพลิ้วในเมฆาไว้กล่าวว่าเฮียตีเราหัวเหล็กโอซาต้องการพบท่านแต่แรกแล้วมาพวกเราสนิทสนมกันก่อนสีหน้าพลิ้วในเมฆาปรากฏแววพลุ่งพร่านตื่นตันแต่แล้วกลับคืนเป็นปกติกล่าวอย่างยิ้มแย้ม สนิทสนมไม่เป็นไรอย่าได้ใช้หมัดทรงพลังก็แล้วกันหมัดทรงพลังสันศีรษะกล่าวว่าเฮียตีท่านช่างเป็นไปเสียได้พอพบหน้าก็ล้อเล่นเช่นนี้ชายฉกรรจ์ร่างสูงตระหง่านปานเจดีย์เหล็กครึ่งท่อนเหล่าโง่กล่าวว่ายายไม่ใช่เก่งเอี้ยสร้างความแตกตื่นแก่เราจนเหงื่อยะเยียบโสมกาย พลิ้วในเมฆากล่าวว่าท่านทั้งสามจงมาตามข้าพเจ้ามาเถอะพวกเราเดินทางพลางสนทนาพลางหัวเหล็กโอสาพกศีรษะกล่าวว่าขอเพียงได้พบสหายอย่าว่าแต่มือหนึ่งมาดแม้นอดอาหาร100 มื้อก็หาเป็นไรไม่พลิ้วในเมฆากล่าวอย่างยิ้มแย้มท่านพี่หัวเหล็กวางใจอาหารมื้อนี้ท่านต้องไม่อดอยากแน่นอนลี้เล่งห่วงเตียจินเอกกิมให้อิดให้ทั้งสี่กำลังสนทนาประตูห้องถูกผลักเปิดออก ที่เข้ามาก่อนเป็นผู้รับใช้ร้านอาหารสองคน แต่ละคนหิ้วกล่องไม้ขนาดใหญ่สองใบเตียจิ้นเอกงงันวูบจึงกล่าวนี่ตาเตรียมรับประทานกี่มื้อหรือพลิ้วในเมฆาติดตามเข้ามากล่าวเสริมขึ้นมื้อเดียวข้าพเจ้านำสหายมาอีกสามท่านลองนับดูว่ามีทั้งสิ้นกี่คนในเสียงกล่าวมันทรงพลังหัวเหล็กโอซาเล่าโง่ทั้งสามเดินเข้ามาลี้เล่งหัวงงงันวูบจากนั้นด่าหน้าเข้าหาช่วงเวลานี้ครึกครื้นวุ่นวายจนห้องหับแทบถล่มทลาย คนทั้งหมดตั้งโต๊ะที่กลางลานตึกจัดวางสุราอาหารเต็มโต๊ะเพิ่งนั่งประจำโต๊ะกิมให้เอียดร้องว่าช้าก่อนสุราเหล้าพลิ้วในเมฆากล่าวว่าสั่งจองแต่แรกแล้วต้องการเท่าใดมีเท่านั้นเล่าโง่ท่านพละกำลังมหาศาลติดตามข้าพเจ้าไปสักครากล่าวจบนำเล่าโง่จากไปดูจากทิศทางไปของมันลี้เล่งหวงเตียจินเอกเข้าใจในบัดดลเตียจินเอกกล่าวอย่างยิ้มแย้มวิเศษแท้สามารถดื่มสุราโดยไม่ต้องชำระเงินกิมให้อิดงงงันวูบกล่าวว่าในเลยสุราโดยไม่ชำระเงินได้เตียจินเอกกล่าวว่าท่านลืมห้องใต้ดินของตึกใหญ่ตระกูลถังแล้วกิมให้อิดตบโต๊ะดังฉาดใหญ่ร้องว่าใช่แล้วนี่มีอาจไม่ดื่มให้หมดสิ้นหมัดทรงพลังและพวกยังไม่เข้าใจเตียจินเอกจึงบอกเล่าเหตุการณ์บุกตึกใหญ่ตระกูลถังให้ทราบเพิ่งเราจบสุราก็มาพลิ้วในเมฆาอุ้มมาสองไหเล่าโง่คนเดียวหอบหิ้วมาหกไหสองไหของพลิ้วในเมฆาเป็นสุราเมืองเสียวเฮงหกไหที่เล่าโง่หอบหิ้วมาสองไหเป็นเหล้าขาวสองไหเป็นเมาไทยอีกสองใบถึงกับเป็นเหล้าองุ่นพอตบดินที่ปากไหออกรินสุราลงในชามกลิ่นหอมของสุรากระจายซาบซ่านไปทั่วทั้งบริเวณพลิ้วในเมฆายกชามขึ้นชักชวนว่าท่านทั้งหลายดื่มเถอะในห้องใต้ดินมีอีกมากหลายคนทั้งแปดร่ำดื่มถึงกลางคันพลิ้วในเมฆาพลันพูดลุกขึ้นกล่าวว่าท่านพี่ทั้งหลายพวกเราสาบานเป็นพี่น้องเป็นอย่างไรคำพูดพอกล่าวกิมให้เอ็ดหัวเหล็กโอสาร้องสนับสนุนเป็นบุคคลแรกบุคคลอื่นก็ไม่คัดค้านคนทั้งหมดล้วนมีนิสัยเปิดเผยถือคำพูดเป็นสัจจะไม่จำเป็นต้องจุดธูปสาบานตนอันใดเพียงตวงสุราชามหนึ่งทุกผู้คนกรีดเลือดคนละหลายหยดจากนั้นดื่มสุราคนละคำจนหมดชามหลังจากบอกอายุเรียงลำดับพี่น้อง12เหรียญทองเตียจิ้นเอกเป็นพี่ใหญ่มัดจอมพลังอยู่อันดับ2หัวเหล็กโอสาพอดีอยู่อันดับ3ผู้ซาเหล็กกิมให้เอ็ดอยู่อันดับ4ลี้เล่งห่วงอยู่อันดับ5พลิ้วในเมฆาอยู่อันดับให้ทั้งรั้งสุดท้าย ซึ่งความจริงทั้งหมดคิดนับเล่าโง่เข้าไปด้วย เล่าโง่สำนึกว่าตัวด้อยศักดิ์ศรีไม่ว่าอย่างไรก็ไม่ยินยอมเมื่อสาบานเป็นพี่น้องความสัมพันธ์พอกพูนลึกล้ำกว่าเดิมทั้งหมดเดิมสุราชามแล้วชามเล่าหมดไปไหแล้วไหเล่าเล่าโง่ก็หอบหิ้วมาอีกหกไหพลิ้วในเมฆาชมเชยว่าเล่าโง่มีพละกำลังมหาศาลจริงๆมัดทรงพลังกล่าวว่าเกรงว่าพวกท่านยังไม่ทราบวิชาตีวัวข้ามภูเขาของเล่าโง่ยอดเยี่ยมยิ่งคนทั้งหมดส่งเสียงดังอ้อหัวเหล็กโอสากล่าวว่าอย่างนั้นลองแสดง ให้ทั้งหมดชมดูสักคราเล่าโง่หน้าแดงจานยิ้มอย่างกระดากล่าวว่าท่านพี่ฝีมืออันต่ำต้อยน้อยนิดไหนเลยกล้าวงหวานต่อหน้าลู่ปัง มัดทรงพลังกล่าวว่าเล่าโง่ต่างเป็นพวกเดียวกันเจ้าก็แสดงฝีมือให้ทั้งหมดชมดูเถอะเล่าโง่ผุดลุกขึ้นหักนิ้วตนเองกล่าวว่าที่นี้หรือหัวเล็กโอสาโผกศีรษะพุดลุกขึ้นเข้าห้องนอนชั่วครู่ให้หลังหอบผ้าห่มออกมาเพื่อนหนึ่งเรียกหาว่าท่านพี่ท่านช่วยเหลืออีกแรงหนึ่งมัดทรงพลังพุดลุกขึ้นช่วยเหลือหัวเล็กโอสาดึงผ้าห่มคนละมุมขึงตึงราวกำแพงชั้นหนึ่งจากนั้นจัดวางไหเปล่าอยู่หลังผ้าห่มห่างประมาณครึ่งเสียกล่าวไปกับเล่าโง่ว่าเล่าโง่เริ่มได้แล้วเล่าโง่ยิ้มอย่างกระดาษเดินมายังอีกฟากหนึ่งของผ้าห่มหยุดยืนที่หน้าผ้าห่มห้าเสียเมื่อเป็นเช่นนี้มีระยะห่างจากไหเปล่าหนึ่งวาโดยกั้นกลางด้วยผ้าห่อผืนหนึ่งเห็นเล่าโง่ย่อตัวลงปักหลักยืนยัดมั่นสองมือกำเป็นหมัดยกหมัดถึงระดับเอวพันตวาดก้องต่อยหมัดขวาออกผ้าห่มไม่สั่นพลิ้วแม้แต่น้อย ไหเปล่าที่หลังผ้าห่มกลับแตกระเบิดดังสนั่นเศษเคลือบปลิวกระจายไปไกลโขเตียจิ้นเอกชูนิ้วหัวแม่มือกล่าวว่าวิชาตีวัวข้ามภูเขาอันยอดเยี่ยมเล่าโง่ยากนักที่ท่านสามารถฝึกปรือถึงระดับนี้หัวเล็กโอซายัดผ้าห่มไปในอ้อมอกหมัดทรงพลังหยิบช่วยให้เปล่าอีกใบหนึ่งยืนส่งถึงเบื้องหน้าคนทั้งหมดกล่าวว่าท่านทั้งหลายโปรดให้รางวัลพลิ้วในเมฆากล่าวว่า ท่านพี่งานนี้ต้องมอบหมายให้กับน้องสาวของพวกเราประกันว่าทั้งหมดควักกระเป๋าจนว่างเปล่า ให้ทั้งค้อนขวักใส่มันคราหนึ่งกล่าวว่าไปของท่านคนทั้งหมดล้วนหัวเราะออกมาขณะสวนเสเฮฮาประตูห้องพลันถูกเคาะดังระรัวคนทั้งหมดงงงันวูบพลิ้วในเมฆาลุกไปเปิดประตูลานบ้านที่เล็กกระทันรัดประตูพอเปิดคนภายในห้องก็เห็นผู้มาเป็นใครลี้เล่งห่วงหน้าแปรเปลี่ยนไปพุนลุกขึ้นร้องเรียกว่าอาพังลี้เอี่ยหน้าประตูบังเกิดเสียงร้องเรียกคำหนึ่งคนผู้นั้นวิ่งตะบึงเข้ามา พลากจากลี้เล่งห่วงลี้เล่งห่วงก็ไม่ได้ข่าวคราวของนางอีกพอพบผ่านอาพังจึงออกปากถามไทยอาพังพลุ่งพล่านใจยิ่งกล่าวว่าลี้เอี่ยบ่าววิ่งจนสองเท้าแทบหักไปฟังว่าท่านอยู่เมืองถังแกติงบ่าวสอบถามทั่วเมืองถังแกติงคอยสืบทราบว่าท่านอยู่ที่นี่ท่านโปรดตามข้าพเจ้าไปโลกัวเนียป่วยหนักต้องการพบหน้าท่านสักครั้งลี้เล่งห่วงใจสั่นสะท้านสีหน้าแปรเปลี่ยนอย่างรุนแรงกล่าวว่านางเป็นไรแล้วหลายเดือนมานี้โกเนียขมขื่นตรมตรอมกินน้อยนอนน้อยสุขภาพไม่ดีอยู่แล้ว ตอนนี้หลังจากคลอดบุตร ยังเป็นโรคแทรกซ้อนทุกถ้อยคำของมันล้วนเหนือความคาดหมายลี้เล่งห่วงคิดไม่ถึงโออีชิว กำเนิดพยานรักแก่มันแล้วยิ่งคิดไม่ถึงนางจะล้มป่วยลง ลี้เล่งห่วงกล่าวอย่างร้อนรุ่มนางอยู่ที่ใดอาพังกล่าวว่าที่เกาะเล้ากงเต้าหมัดทรงพลังกล่าวเสริมขึ้นนั่นความจริงเป็นเขตอิทธิพลของวิบัติน้อยกวยเงกขึ้นเรือที่เมืองอุ้ยให้อวยก็บรรลุถึงได้ลี้เล่งห่วงคลายมือจากการยุดกลุ่มอาพังหันกายไปประสานมือต่อทั้งหมดกล่าวว่าท่านทั้งหลายข้าพเจ้าคิดขออำลาให้ทั้งรีบกล่าวว่าท่านพี่ทั้งหมดจะติดตามท่านไปเดียจินเอกยกมือขึ้นกล่าวว่าไม่ต้องแล้วปล่อยให้มันไปผู้เดียวเถอะกว่าตามองลี้เล่งห่วงกล่าวว่าโงตีพวกเราจะรอท่านในที่นี้หากเกิดเหตุไม่คาดหมายพวกเราจะทิ้งคำพูดไว้แก่ท่านเรื่องไม่อาจชักช้ารีบไปเถอะลี้เล่งห่วงไม่กล่าวอะไรนำอาพังจากไปคนในห้องล้วนไม่เคลื่อนไหวข่าวไม่คาดหมายนี้ทำลายความกระตือรือร้นคึกคักของทั้งหมดล้วนตะลึงลานกับที่ จบบทที่53